สาวตัว V C ทางเลอะเทอะหมด
มา
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาพี่ก็จะบอกลืมบอกพี่แบบเองเอา ที่ดูดกลุ่มเหลือๆนะ เขาเขี่ยออกมา
มามามาไม่เหมือน
ต่อไป
ความมองเห็นนะ
Pain pain
เพลนเครื่องบินหรือเพลนอะไร
I'm in pain because you don't listen. I'm in pain.
เอ็น
เขียนไม่เสร็จ
แต่เขาก็เก่งนะเขาถาม pain ว่าเจ็บ
ถ้าเครื่องบินมัน plane plane
ปา
อันนี้มัน pain
แล้วแปลว่าอะไรอ่ะ
Pain แปลว่าปวด Pain ชิด
เจ็บอะเจ็บปวด
Pain ชิดแปลว่า
คำต่อไป sail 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 sail
เซลไหน แล้วราคา
sail พายพายเรือพายเรือ
เออดีมากที่ถาม มันมีหลายเซลล์
Sail เสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอเรียนเสร็จยังคะ